เดี๋ยวจะลองดูซิว่า มันจะใช้เวลาเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 5 วินาทีจริงๆด้วย อีกสักอันหนึ่ง 1 2 3 4 5 นั่นไง เอา GroupO FRL สวัสดีครับที่กำลังนั่งเล่น อะไรบางอย่างอยู่นะครับอย่าถือว่าเป็นการเล่นเลยคิดว่าเป็นวิธีการอันหนึ่งที่มาช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น หลายคนก็ได้ยินคำว่าไดคัท
การไดคัท Die cut คือการตัดหรือเลือกวัตถุบางอย่างออกจาก background ของภาพ เพื่อประโยชน์ในการนำภาพนั้นไปใช้งานต่อ เช่นเปลี่ยน background เป็นภาพอื่นทำภาพหลังขาวเป็นต้น
ไดคัทหรือว่าการเอารูปแล้วก็มาตัดพื้นหลังออกแล้วก็ insert รูปอะไรต่างๆเข้าไปตามใจชอบนะครับ ประมาณนี้นี่ มีวิธีการที่จะไดคัทรูปหลายวิธีด้วยกันนะครับ แต่วิธีที่นิยมมากที่สุดนั่นคือการใช้ Photoshop ซึ่งอย่างผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเทพด้าน Photoshop นะครับก็เวลาที่จะไดคัททีก็ใช้เวลานานพอสมควรครับ แต่วันนี้เนี่ยสามารถตัดพื้นหลังออกได้โดยเร็วใช้เวลาแค่ 5 วินาทีนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง GroupO FRL นะครับ ขอให้มั่นใจว่ากดทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยเลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ ทีนี้เรามาดูกันวิธีการที่จะไดคัทวิธีง่ายๆ ภายใน 5 วินาทีจะทำได้ยังไงนะครับ ตามมากับ GroupO FRL มีเว็บเว็บหนึ่งที่ผมใช้รู้สึกติดใจมาก แล้วก็อยากจะแชร์ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ไปลองใช้ดูนะครับ นั่นก็คือแอป ไม่ใช่แอปสิ นั่นก็คือเว็บ remove.bg นะครับ remove.bg อ่ะลองเข้าไปดูแล้วกันนี่ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า Google เข้าไปเลยครับที่ remove.bg นะครับ move remove.bg เนาะ .bg อ่ะอันนี้เราทำงานผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของมัน จริงๆแล้วมีแอปด้วยแต่ว่า ยังไม่ได้ลองโหลดมาใช้ตรงๆ เพราะว่าพื้นที่โทรศัพท์ค่อนข้างน้อยอันนี้เราจะลองทำด้วยโทรศัพท์เลยนะครับ ผมเข้าไปที่ remove bg ละ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เขาให้ดูนะคอนเซ็ปต์มันก็คือเป็นเว็บที่จะช่วยเราตัดพื้นหลังหรือตัด background ออกจากรูป พอเข้าไปแล้วอันนี้ครับ upload image ง่ายๆเลย เราก็แค่กด ตรงนี้เนาะ มันก็จะให้เราเลือกรูปที่เราต้องการที่จะตัด background ออกนะอัปโหลดขึ้นไป ก็ต้องคลิก upload image เอารูปที่อยู่ในมือถือเราขึ้นมาเว็บไซต์นี้เลย แล้วเราก็ต้องวิ่งไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการสมมติผมจะเอารูปนี้เนาะ รูปนี้ background ก็จะเป็นรกๆหน่อย ผมจะรูปนี้แหละ คลิกเลยครับปุ๊บ มันก็จะอัพขึ้นไป 1 2 3 4 4 วินาทีมันสามารถตัด background ให้เราจนหมดเลย background ที่เราเห็นตะกี้เนี่ยหายหมดแล้วตรงนี้แถวนี้หมดละจะมาถ้าเราจะโหลดอันนี้เราก็คลิกตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็จะโหลดเข้าไปเก็บเลยนะ เสร็จแล้วยังไม่พอใจเราอยากจะให้มันมี background อื่นมาแทนที่เราไปตรงเมนู Edit ตรงนี้ ลองคลิกดูเนาะ ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น มันก็จะเอาตัวอย่าง background อื่นๆ เราอาจจะใช้แบบสีก็ได้อะเป็นสีเลย โอเคเอาสีนี้เลยอ่ะสีดำสีอ่ะเปลี่ยนได้เลย เรา อยากได้สีอะไรก็เอามือไปกด คลิก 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 คลิกนอกจากเปลี่ยนสี background แล้ว ยังเปลี่ยน background เป็นรูปอื่นๆ ที่เราต้องการได้อ่ะลองเลือกดู คลิก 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 ก็คือสนุกอ่ะ เปลี่ยนได้เรื่อยเลย เราก็ได้รูป background ที่เราต้องการนะครับ หรือ เมื่อเราเปลี่ยน background ไปแล้ว เราอยากจะให้ background ที่เราเติมเข้าไปเนี่ย มันมีความเบลอพองามนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะปรับความเบลอของ background นั้นได้ด้วย นี่โอเค ลองดูนิดนึงแล้วกัน ระดับความเบลอของ background เบลอมาก เบลอน้อยลงอ๋อเบลอน้อย เบลอมาก เบลอมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนเบลอแบบมองไม่เห็นอะไรเลย พอได้แล้วปั๊บจะดาวน์โหลดรูปลงมาที่เครื่องเราก็ได้ก็คลิกตรงนี้ ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะเซฟอยู่ในเครื่องของเรา แค่นี้เองครับ แค่ 5 วินาทีเราก็สามารถเปลี่ยน background หรือภาพพื้นหลังออกจากรูปเราได้ นี่ก็คือวิธีการไดคัทง่ายๆ เท่าที่ผมดูจากตัวเว็บนี้นะครับ จริงๆแล้วนอกจากรูปเนี่ยเราสามารถตัด background วิดีโอได้ด้วยนะครับ การอัปโหลดความเร็วเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตเลย แล้วเราก็โหลดไฟล์มาเก็บเอาไปใช้งานต่อไปนะครับ และนี่ก็คือสาระดีที่คิดว่าใช้แล้วดีก็เลยเอามาแชร์กันกับช่อง GroupO FRL นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอสั้นๆกับการไดคัทรูปด้วย remove.bg แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า GroupO FRL สวัสดีครับ